สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิดาก็จะมาสอนวิธีการถักตัวทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ พอเราได้จำนวนโซ่ตามหลักที่เราต้องการนะคะ ของนิดาถักสิบหลักนะคะ จากนั้นนิดาก็จะเพิ่มโซ่ขึ้นมาสองค่ะ เพื่อที่จะถักตัวทีนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็พันหัวเข็มนะคะ และให้เพื่อนๆถักตัวทีลงหลักที่เก้านะคะ เนื่องจากโซ่สองเมื่อกี้จะเป็นหลักที่สิบแล้วนะ ค่ะ อ่า เราก็ได้ ตัวทีหนึ่งตัวแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เราถักต่อไปเลยค่ะ จนครบทั้งหมด เก้าตัวนะคะ รวมกับโซ่ด้วยก็จะเป็นทั้งหมดสิบหลักค่ะ ค่ะ ก็ได้ตัว T ทั้งหมด เก้า ทีนะคะ รวมโซ่เมื่อกี้ก็จะเป็น สิบ หลักนะคะ อืม ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นแถวต่อไปโดยการถักโซ่สองค่ะ ตัว T เป็นการถักโซ่สองนะคะ ในการเริ่มต้นแถวค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ แทงเข็มนะคะ ลงไปตรงหลักที่นิดาแทงเลยนะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ T ตัวแรกนะคะ ค่ะ ก็จะถัก T ต่อไปนะคะ ให้ครบทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ รวมกับโซ่ที่เราขึ้นเมื่อกี้ก็จะเป็นทั้งหมด สิบ หลักนะคะ ค่ะ เราก็ได้ทั้งหมด เอ่อ ตัว T ได้ แปด ตัวแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะถัก T ลงตรงโซ่สองนะคะ ที่เราขึ้นไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้เราพลิกกลับมาดูก็ได้นะคะ อ่า แล้วจากนั้นเราก็ถักตัว T ตัวที่เก้าค่ะ ลงไปเลยนะคะ บนโซ่ ถักลงไปบนโซ่ที่สองที่เราถักไว้นะคะ ตรงนี้จะครบเก้าหลักค่ะ รวมกับโซ่สองที่เราขึ้นไว้ตอนแรกด้วยก็จะเป็นทั้งหมดสิบหลักนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานการถักตัว T เล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม เอ่อ ตัวที่เก้านะคะ ตัว T อ่ะ ที่เราจะถักตรง เอ่อ โซ่ที่สองนะ เพราะว่างานของเราอ่ะ มันจะเป็นการถักที่เท่ากันนะคะ เส้นขอบ